แต่ผมชอบสุดท้ายที่พอเขาเล่าอ่ะเขาก็มารู้สึกกับสิ่งที่มันไม่โอเคจริงๆในวันนั้นนะ
ใช่ใช่ครับเราพอมองในแว่นตาเราแว่นเราในมุมเนี่ย
เออ
perspective เราตอนเนี้ยมองกลับไปแล้วก็เห็นอยู่แล้วที่อะไรที่ผู้ใหญ่พูดถูกแล้ว
อ่า
อะไรมุมที่เราเห็นแล้วสิ่งที่เขาเห็นนะมันคนละมุมมอง
สิ่งที่พี่นิกสอนเราเลยผมจำได้เลยคือเขาจะลองปล่อยให้มึงไปเจอเองเลยแล้วกัน
อ่าใช่ใช่พี่นิก
ใช่
ใช่ไหม
ชอบทำอย่างนี้
ใช่
ข้อดีไม่งั้นอ่ะเราจะไม่สามารถคิดเองได้หรอกว่าแบบเนี้ยจริงๆมันยังไม่น่าจะใช่นะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ปล่อยอ่ะปล่อยให้มันออกไปแล้วมันเดี๋ยวมันรู้เอง
อืม
เป็นเกร็ดนี่เล็กแล้วกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าอย่างวงเราตอนนั้นเราสนุกเป็นเด็กใช่ความสนุกของเราความสดใสของเรามันอาจจะไม่มีพิษภัยอะไรแล้วกันแต่ตรงจุดที่เราไปอยู่ตรงนั้นนะคนอื่นเขาไม่ได้สนุกกับเรา
ครับ อืม อ๋อ
ยังไงเข้าใจคำไหมว่าลูกแต่ละคนนะน่ารักกับพ่อแม่ใช่แต่กับสังคมมันไม่เหมือนกัน
อืม
อ่ะพี่แต่เขาอาจจะเอ็นดูเราถูกไหมแต่งานแฟตหลายๆคน staff ทีมงานเขาไม่ได้เอ็นดูนะเขาไม่รู้จักบางทีเราไปแย่งซีนหรือเราไปทำอะไรที่ไม่ดีกับงานเขาว่าวงที่มาขายเสื้อผ้าได้เป็นวงที่มีโชว์เราไม่มีโชว์แต่กูจะขายเสื้อผ้า
มีบูธต้องมีบูธไม่โชว์ไม่รู้แต่มึงต้องมีบูธขาย
มีเบอร์นะมีบูธใช่อ่ะคือกติกาเขามีแล้วกันแต่เราไม่ถูกกติกาแน่ตอนนั้นเราไม่คิดเรา
เราแม่งลากใส่เสื้อใส่กระเป๋าเดินทางแม่งลากแล้วก็กางแล้วก็ขายเลย
ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยแม่งแบบมารยาทแย่มาก
คือเราคิดว่าเราไม่ผิดแต่จริงๆมันผิดคือต้องมีการกติกาเขาไม่ว่าจะโชว์หรือต้องบูธสักอย่างแต่เราไม่มีแต่เราจะขายแม้กระทั่งบูธลักที่เรามีบูธนะตอนนั้นนะแต่เราก็ทำไม่ถูกคือเขาขายของเขาอยู่แต่เขาขายอะไรไม่ได้เลยเพราะเราแย่งซีนหมดเราตั้งขายคนก็มาดูเราแม้ถึงว่าเขาอยากมารอดูเราจริงๆแหละ FC อยากมาเจอเราใช่แต่สุดท้ายมันต้องมีมารยาทบางอย่างด้วยมันต้องมี